เล่นอะไรไม่คิด แต่ว่าฉันคิดไง เกินไปไกลกว่าเพื่อนกัน
บอกเลย
ไม่ต้องเก็บความรู้สึกตัวเองเป็นความลับค่ะ
ลุยเลย อย่าเป็นมนุษย์
ชอบไปเลยค่ะ นกค่อยว่ากัน
มีคนกระซิบมาว่าไปให้สุดค่ะ ไปให้สุด
สวัสดีค่ะ พวกเรา 1 2 3 4 VIIS เพลงนี้นะคะก็เกี่ยวกับคนอีกฝ่ายหนึ่งนะคะที่เหมือนชอบมาเล่นกับใจเราทำให้เราคิดว่าเราเป็นคนพิเศษ แต่ที่จริงแล้วเราไม่รู้ว่าเขาอ่ะกำลังจีบเราอยู่ หรือว่าเขาแค่แบบ friendly เฉยๆเราก็เลยต้องมาแบบนั่งคิดมากว่าเอ๊ะแบบสรุปอยู่คิดยังไงค่ะ
คือเรื่องมันเริ่มจากที่พี่โฟเป็นโปรดิวเซอร์เพลงนี้ของพวกเราค่ะ ก็คือเขาเริ่มจากมาถามข้อมูลของพวกเราก่อนว่าพวกเราเวลาแอบรักคนอื่นมันเป็น feel ไหนประมาณไหนอะไรเงี้ย เพราะว่าพี่โฟก็จะแต่งเพลงออกมาให้มันเป็นแบบเข้ากับสไตล์ของพวกเรามากที่สุดอะไรอย่างนี้ ก็มีเขินบ้างอะไรบ้าง ก็แล้วพวกเราก็ได้เป็นเพลงเล่นไม่คิดออกมาใช่
ต้องบอกก่อนเลยตอนแรกคือพวกหนูไม่รู้ว่าใครเป็นพระเอก MV อะค่ะ จนกระทั่งวันที่ถ่ายเลย แล้วหนูก็เป็นคนแรกที่ได้ถ่ายซีนคู่กับพี่ฟอสก็คือแบบว่าหันไปแล้วก็อ๋อพี่เหรอคะพี่ชื่ออะไรคะอย่างเงี้ยก็คือถามกันเลยแบบว่าไม่รู้จักกันมาก่อนเลย แต่ว่าเหมือนก็หลังจากถ่ายซีนหนูเสร็จพี่ฟอสก็เลยโทรหาพี่จังแล้วก็เหมือนแบบว่าก็เอาวิดีโอคอลให้คุยแล้วบอกอ๋อเป็นเพื่อนพี่จังมาก่อนนะ ก็เลยเหมือนแบบว่าได้รู้ว่าแบบว่าพี่ฟอสก็เคยเหมือนแบบ train อยู่ในแกรมมี่เหมือนกันมาก่อน ก็เลยแบบเหมือนได้คุยกันพี่ฟอสน่ารักมากค่ะแบบว่าตอนทำงานก็คือแบบว่าคุยกันสนุกดีค่ะ แบบว่าพี่เขาทำให้หายเกร็ง
แบบเราไม่เกร็งเลยระหว่างที่ทำงานกับเขาแล้วก็เขาค่อนข้างจะทำให้เรารู้สึกว่าแบบบรรยากาศมันสนุกด้วย แล้วก็มันสนุกนะวันนั้นมันผ่านไปเร็วมาก
เป็นกันเอง
ใช่
เป็นกองที่ผ่านไปไวที่สุดเลย
อ้าวเสร็จแล้ว
ต้องเป็น feel ที่แบบอีกฝ่ายหนึ่งมาแบบดูแบบ take care เราเยอะเกินกว่าปกติเหมือนแบบเอาเรียกว่าอะไรเอาใจใส่เรามากเกินกว่าปกติคอยแบบเป็นห่วงคอยดูแลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะเริ่มคิดแล้วว่า เอ๊ะ
ยังไง
อะไรนะยังไงนะ
หรือว่าทำอะไรที่เพื่อนเขาแบบไม่ทำกัน
เช่น
ยังไงนะไปดูใน MV ได้ค่ะมีหลายเหตุการณ์
เขินค่ะ ใช่ค่ะ
หนูเป็นนักเลงคีย์บอร์ด
อะไรอ่ะ
อยู่ในแชทพิมพ์รัวมากเจอจริงนิ่ง
หนูว่าหนูแปลกอะเวลาหนูเจอคนที่หนูแอบชอบอะหนูจะชอบทำหน้าอย่างเงี้ยใส่เพื่อไม่ให้เขารู้ว่าเรารู้สึกอะไร
แล้วกลายเป็นเขาคิดว่าเราไม่ชอบ
ใช่แล้วสุดท้ายเขาไม่ชอบหนูไปเลยพี่หนูเสียใจ
น้อยอ่ะ
น้อย
เอ้ยแต่ไม่หนูเข้าใจหนูก็เป็นเหมือนกันเพราะแบบรู้สึกว่าไม่อยากเขินต่อหน้าเขาให้เขาเห็นขนาดนั้นก็เลยแบบนิ่งอะแต่มันนิ่งเกิน
เต้นเหมือนกัน เออ
มีเหตุผลนะ
ไปอะ
ใช่
มัน
จนเขา
เรา
เกินนิ่งเลยอ่ะฉันขมวดคิ้วใส่เขาอย่างเงี้ย
รู้สึกว่าเอ๊ะคนนี้เขาเป็นอะไรอะ
คือมันนิ่งแบบว่าเรานิ่งใส่เขาคนเดียวแล้วคนอื่นเราคุยด้วยปกติจนเขา
ใช
ใช่
คิดว่าเราไม่ชอ่บเขาหรือเปล่า
แบบเจาะจงอ่ะ
เออ ของหนูอ่ะน่าจะเป็น feel แบบ alert กว่าปกติ
ก็สังเกตไว้ให้ดีนะ
โอเคจำละ
บอกเลย
เออ
บอกเขาไปเลยเพราะว่าถ้าเราไม่บอกเขาเขาไม่มีทางรู้ถูกไหมล่ะ อย่างน้อยก็มีโอกาสสัก1%แหละให้เราอยู่ในสมองเขาบ้างอะ
เริ่มเป็นพารากราฟแล้วนะอันเนี้ย
ไปให้สุดบอกเขาไปให้สุด
มีคนกระซิบมาว่าไปให้สุดค่ะไปให้สุด
ไม่ต้องเก็บความรู้สึกตัวเองเป็นความลับค่ะ
คำคมเวอร์
หนูจะบอกเขาว่าลุยเลยอย่าเป็นเหมือนหนู
เป็นยังไงอะ
เก่งเหมือนกันนะ
ก็จะบอกว่าชอบไปเลยค่ะนกค่อยว่ากัน
แล้วทำไมไม่ทำเองบ้างวะ
ก็ปล่อยเพื่อนเป็นตัวแทนไป
ให้ใครให้กับโลก
ให้คนที่กำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่แอบชอบเพื่อนตัวเองเพราะว่าเพื่อนมาเล่นอะไรไม่คิดเราก็เลยคิดไง
อะไรนะฟังไม่ทันเลยอ่ะ
โทนเสียงมันค่อยๆสูงอะ
ร้องเพลงได้ไหมเพื่อน
งั้นหนูขอให้พี่ๆทุกคนละกัน
ที่อยู่หลังกล้องตรงนี้
จะได้แบบ ใช่จะให้พี่ๆไปช่วยกันปั่นวิว
ขอมอบเพลงนี้กับคนที่เล่นไม่คิดนั่นแหละให้เขารู้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งมันก็แบบเจ็บเหมือนกัน
โอ้
ถูกอีกฝ่ายหนึ่งอะไรนะ
มันเจ็บเหมือนกัน
แปลว่าเจ็บมาก
ใช่
แปลว่าเจ็บหลายรอบด้วย
เอ้ยงั้นหนูขอให้คล้ายๆทาราแล้วกันให้ทุกคนที่
เจ็บเจ็บ
friendly มากๆแบบว่าอย่าทำตัว friendly เกินไปเพราะมันจะคิดไปไกล
ทำไมซอนญ่ายิ้มอ่ะ
มัน
มันว่าตอนนี้
โอ้โหลงน้ำหนักเสียงมากเลยอ่ะ
ส่งให้แฟนคลับค่ะเพราะว่าแฟนคลับน่ารักกับพวกเราตลอดเลยไปไหนก็ตามมาแบบว่า take care เรา support เราตลอด
ให้กำลังใจ
ให้กำลังใจ ก็ใช่ค่ะ
ก็ขอฝากเพลงเล่นไม่คิด Thoughtless ของพวกเราด้วยนะคะก็ฟังได้แล้วที่ YouTube gnes_official ค่ะรับรองว่าจะได้เห็นโมเมนต์น่ารักแบบเยอะๆเยอะๆเยอะๆมากๆแน่ๆค่ะแล้วก็ติดตามพวกเราได้ใน VIIS Official ทุกแพลตฟอร์มเลยนะคะ
มี challenge ให้เล่นด้วยนะคะใส่ #เล่นไม่คิด _VIIS challenge ค่ะไปหาคลิปใน TikTok เต้นตามพวกเราได้ค่ะ เล่นอะไรไม่คิดแต่ว่าฉันคิดไงเกินไปไกลกว่าเพื่อนกันพูดอะไรไม่คิดแต่ฉันคิดทุกคำก็มันรู้สึกแล้วไง เย้มีขายขำนะจ๊ะ
เออ
และนี่คือน้องๆวงวิทค่ะ